สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาพบกับที่ดินจัดสรรนะคะ ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะคะ ตรงนี้นะคะเราแบ่งล็อกไว้แล้วทั้งหมด 9 แปลงนะคะ ตอนนี้ก็ขายไปแล้ว 3 แปลงนะคะ เนื้อที่แต่ละแปลงนะคะอยู่ที่ 130 ตารางวานะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 21 เมตร ลึก 26 เมตรนะคะ ถนนคอนกรีตผ่านหน้าที่ดินไฟ 3 เฟสนะคะ และที่สำคัญถมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นหน้าดินนะคะ ถมไว้ 4-5 ปีแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเราทำโปรโมชั่นนะคะ ขายอยู่ที่แปลงละ 980,000 แต่ว่าท่านไหนที่สนใจซื้อภายในสิ้นเดือนนี้เราลดอีก 100,000 เหลือ 880,000 บาทค่ะ ท่านไหนสนใจก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ดินอยู่ที่หน้าม.ชินวัตรเก่า หรือว่าตอนนี้จะเป็นม.เมธาลัยนะคะ อยู่ตำบลบ่อเงิน ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะคะ ใกล้ๆปิ่นฟ้าฟาร์ม ใกล้วัดบ่อเงิน สนใจทักมานะคะ